เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆราคาถูกๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ สองหมื่น กับอีก เก้าร้อย บาทเท่านั้นเองดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนครับราคาจักรยานเลยไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝน เครื่องเกียร์ดีนะครับเครื่องเกียร์ดี ขับใช้งานได้ปกตินะครับภาษีหกเก้ากรกฎาคมหกเก้าภาษีเต็มปีเลย ถูกๆนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆและซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆพิกัดดูรถอยู่แถวจรัญแปดสิบหกนะครับเบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ห้องเครื่องเดิมๆครับคันหน้าตะเข็บซ้ายขวาบางๆ ภายในเบาะหนังเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าคันนี้มีตำหนิก็คือแอร์ไม่เย็นนะครับแอร์มีแต่ลมก็ต้องลองไปไล่เช็ค แอร์นะครับอาจจะลองเติมน้ำยาช่างไล่เช็ครั่วนะครับ ขับได้ปกตินะครับรถไม่มีปัญหามีแค่แอร์ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ